สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนราชวินิตมัธยมทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับครูณดาอีกแล้วนะคะ เบื่อกันหรือยัง ยังไม่เบื่อเนาะ เราก็เดินทางกันมาถึงตอนท้ายของเรื่องก็คือคุณค่าที่ได้รับ ในที่นี้เราจะได้เรียนในเรื่องของประวัติผู้แต่งที่มาและความสำคัญ ลักษณะคำประพันธ์ก็คือใช้โคลงสี่สุภาพใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องนะคะ ในเรื่องของโคลงภาพพระราชพงศาวดารนะคะ หนูก็ได้เรียนเนื้อเรื่องไปแล้ว เมื่อเราเรียนเนื้อเรื่องไปแล้ววันนี้เราก็จะมารู้คุณค่าที่ได้รับว่าเมื่อเราเรียนไปแล้วเนี่ยเราได้อะไรไปบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะไปแบบเร็วๆเลยนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ เรียนไปพร้อมๆกัน จำได้ไหมอันนี้เป็นภาพอะไรนะคะ ครูก็เขียนไว้อยู่ว่าเป็นภาพที่ 10 พระสุริโยไทยขาดคอช้าง นักเรียนก็ได้เรียนเรื่องราวไปแล้วแหละว่ามันเป็นยังไงนะคะ พระสุริโยไทยคือใครอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ภาพที่ 56 พันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนั่นเองนะคะ อันนี้ครูจะให้มาดูอีกรอบหนึ่งเฉยๆนะลูก หรือจะได้รู้ว่าหนูกำลังเรียนเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้นะคะ โดยคุณค่าที่ครูจะสอนในวันนี้ก็คือแบ่งเป็น2ด้าน ด้านแรกก็คือคุณค่าด้านวรรณศิลป์ อันที่2คุณค่าด้านสังคมนะคะ คุณค่าทางวรรณศิลป์เป็นยังไง คำว่าวรรณศิลป์ คำว่าวรรณศิลป์คืออะไร ก็คือศิลปะการประพันธ์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูเขียนไว้ก่อน วรรณศิลป์ ง่ายๆก็คือเป็นศิลปะการประพันธ์นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าหนังสือที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดีเนี่ย มักจะมีวรรณศิลป์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับด้านภาษาต่างๆ ด้านการใช้คำนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนคุณค่าด้านวรรณศิลป์ในวรรณคดีหลายๆเรื่องแล้วแหละ แต่ว่าเราจะมาดูกันว่าวรรณศิลป์ในเรื่องโคลงภาพพระราชพงศาวดารกับเรื่องอื่นๆเนี่ยมันเหมือนกันไหมหรือต่างกันไหมนะคะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าโคลงภาพพระราชพงศาวดารมีลักษณะเป็นบรรยายโวหาร ซึ่งบรรยายโวหารในโคลงภาพพระราชพงศาวดารนี้ปรากฏศิลปะการประพันธ์ที่เด่นชัด2ประการ ก่อนอื่นจะบอกคำว่าบรรยายโวหารก่อน เขาบรรยายยังไง เขาก็จะให้ภาพมาเมื่อกี้ที่ครูเปิดภาพให้ เขาจะให้ภาพมา แล้วก็บรรยายเป็นโครงใช่ไหมคะ ที่นักเรียนได้เรียนไปนะคะ เป็นการบรรยายมาเป็นแบบโครง แทนที่จะบรรยายเป็นร้อยแก้วต่างๆ เขาก็บรรยายภาพต่างๆนะคะ ออกมาเป็นโครง ส่วนการประพันธ์ที่เด่นชัด2ประการก็คือ การเขียนเรื่องให้ผู้อ่านเกิดจินตภาพตาม คำว่าจินตภาพ เดี๋ยวสไลด์ถัดไปครูจะอธิบายว่าจินตภาพเนี่ยคืออะไรนะคะ อันที่2การดำเนินเรื่องที่สั้นกระทัดรัด ใช้คำน้อยแต่กินความมาก อันนี้จะอธิบายทีหลังเหมือนกัน การเขียนเรื่องให้ผู้อ่านเกิดจินตภาพตาม คำว่าจินตภาพก็คือ ภาพที่เกิดขึ้นในใจนะคะ เดี๋ยวครูเขียนให้ดูก็ได้ ภาพ ที่เกิดขึ้นในใจ หลังจากที่เราได้อ่านบทร้อยกรอง หรือว่างานเขียนนั้นๆนะคะ เราก็จะมีภาพที่เกิดขึ้นในใจ อย่างเช่นเป็นยังไง อย่างเช่นภาพแรก หรือว่าในโคลงเนี่ย เราก็จะนึกภาพถึงกองทัพอันยิ่งใหญ่ เราอาจจะนึกเป็นภาพในใจของเราขึ้นมาว่า มันเกิดภาพนี้ขึ้น แล้วก็ภาพการสู้รบอันน่าตื่นเต้น ก็ในเรื่องของโคลงภาพพระราชพงศาวดารเนี่ย เห็นไหม มันก็จะมีเรื่องราวหรือเรื่องอะไรนะคะ เกิดจินตภาพ แล้วก็เกิดอารมณ์สะเทือนใจนะคะ ภาพในใจของเราก็จะนึกนะคะ เมื่ออ่านโคลงหรือว่าอ่านอะไรต่างๆ ก็จะนึกภาพในใจออกมานั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูให้ดูภาพนะคะ แต่ละคนอาจจะนึกภาพต่างกันนะคะ ตามเรื่องราวที่เขาบรรยายเลยนะลูกนะคะ ไปต่อได้ยัง ไวไปไหม ไม่ไวไปเนาะ ถ้าครูพูดไวไปนะคะ หนูก็ ย้อนกลับไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ในเรื่องของโคลงภาพพระราชพงศาวดารนะคะ การเขียนเรื่องให้เกิด จินตภาพเนี่ย อย่างเช่นในบทที่ว่าขุนมอญร่อนงาวฟาด ฉาดฉะ ขาดเล่นตราบอุระ รุบดิน โอรสรีบกันพระศพสู่นครแฮ สูญชีพไปสูญสิ้น พจน์ผู้สรรเสริญ เป็นยังไงเขาบอกว่าโคลงข้างต้นให้ภาพการต่อสู้กันบนหลังช้าง อย่างน่าหวาดเสียวระหว่างสมเด็จพระสุริโยไทยแล้วก็พระเจ้าแปรนะคะ และก็ภาพสมเด็จพระสุริโยไทยที่ถูกพระเจ้าแปรจ้วงฟันด้วยพระแสงของง้าวนะคะ ต้องพระอังสาสิ้นพระชนม์นั่นเองนะคะ ทำให้จินตภาพผู้อ่านรู้สึกสะเทือนใจแล้วเมื่อเราอ่านบทนี้เราก็เห็นภาพใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็เห็นภาพนะคะ ต่อไปมาดู อันนี้ที่ครูขีดมา ในเรื่องอันนี้ครูจะมาเสริมในสไลด์นี้เลยนะคะ การสัมผัสสระ อันดับแรกก็คือการสัมผัสสระ เป็นยังไงแล้วนะ สัมผัสสระ อย่างเช่นหนูเห็นคำว่ามอนกับคำว่าร่อน มอน ร่อน มันเป็นสัมผัสสระยังไง ก็คือสระอนะคะ ก็ใช้ออ่าง สระอ แล้วก็ จะใช้ ตัวสะกด เหมือนกัน ตัวสะกดแล้วก็สระเหมือนกันนะคะ สัมผัสสระสังเกตง่ายๆเลย ตัวสะกด สระ บวกตัวสะกด ตัวสะกดนะคะ ต้องเหมือนกันหรือว่าอยู่ในมาตราเดียวกันนั่นเอง อย่างเช่นถ้าคุณครูบอกว่า คำว่าควาย หนูก็ต้องเอาคำว่าอะไรได้บ้าง ขาย ราย เห็นไหม สระอาเหมือนกัน ยอยักษ์เป็นตัวสะกดก็คือในมาตราไม่เกินเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งคำว่าเลข เอาอะไร สัมผัสสระกับคำว่าเลขได้บ้าง คำว่า เมฆเก่งมากนะคะ ถึงจะตัวอักษรไม่ใช่ตัวอักษรเดียวกันก็เป็นมาตราแม่กกเหมือนกัน อย่างนี้จะเรียกว่าสัมผัสสระ ต่อไปการสัมผัสอักษร นี่นะคะ การสัมผัส อักษร คำว่าศูนย์สิ้น นักเรียนเห็นอะไรเหมือนกัน คำว่าศูนย์สิ้น คำว่าศูนย์ สิ้น เห็นอะไรเหมือนกันคะ ถูกต้อง สอเสือเหมือนกันนะคะ ก็คือสัมผัสอักษร หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสัมผัสพยัญชนะเนี่ย จะใช้อักษรตัวเดียวกันนั่นเอง ถ้าคำว่าศูนย์ก็คือคำว่าสิ้นเนี่ย สรรเสริญก็เหมือนกัน เนี่ย ใช้สอเสือเหมือนกัน อย่างเช่นตัวอย่างอีก ครูให้ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง อย่างเช่นถ้าครูบอกว่าควายเหมือนเดิม จะเอาอะไรมาสัมผัสกันได้บ้าง คำ คน อะไรอีก ข้าง ค้าได้หมดเลย นะคะ ที่เป็นคอควายนะคะ ก็คืออักษรเหมือนกันนั่นเอง ต่อไปก็คือการเล่นเสียงสัทพจน์ สัทพจน์คืออะไรนะจำได้ไหม สัทพจน์ก็คือการเลียนเสียงธรรมชาติ คำว่าฉาดฉะเลียนเสียงธรรมชาติ เขาเขียนด้านล่างนะคะ ข้างบนเขียนไม่พอ การเลียนเสียงธรรมชาติยังไง ก็คือการใช้ถ้อยคำที่เลียนเสียงธรรมชาติ อย่างเช่นเสียงดนตรี เสียงร้องของสัตว์ หรือว่าเสียงกริยาอาการต่างๆ เสียงเห็นไหมในเรื่องนี้บอกว่าขุนมอญร่อนง้าวฟาดฉัดฉะ ก็คือ เขาก็ตอนนี้เขากำลังต่อสู้กันบนหลังช้าง แล้วก็ร่อนง้าว คือพระแสงของง้าวเนี่ยจ้วงฟันปึ๊บนะคะ ก็ฉาดฉะ เขาบอกว่ามันดังแบบนี้เลยนะคะ ทำให้ผู้อ่านเกิดจินตภาพนะคะ เป็นการบทนี้ก็จะเจอเห็นไหม วรรณศิลป์ ครูบอกแล้วเกี่ยวกับการใช้ภาษาหรือต่างๆนะ เจอหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเกิดจินตภาพสัมผัสสระ สัมผัสอักษร สัทพจน์ เห็นไหม บทเดียวเราได้วรรณศิลป์เยอะมากนะคะ ต่อไป การดำเนินเรื่องที่สั้นกระทัดรัด ใช้คำน้อยแต่กินความมาก เป็นยังไง ก็คือในแต่ละบทเนี่ย อย่างเช่นโคลงภาพพระราชพงศาวดารตอนพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตก็จะมีโคลงแค่4บทเอง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นตอนพระสุริโยไทยขาดคอช้างก็จะประกอบด้วยโคลง6บท เขาใช้คำน้อยๆไม่กี่บทสามารถสร้างเป็นเรื่องราวขึ้นมาได้แล้วเห็นภาพว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ อย่างเช่น ภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอ พันไม่ยอมอยู่ยอมมอดม้วย พระโปรดเปลี่ยนโทษปลอมฟันรูปแทนพ่อ พันกราบทูลทัดด้วยท่านทิ้งประเพณี คำที่ครู ทำตัวสีแดงไว้เนี่ยก็จะเป็นอะไร สีแดงไว้นะคะ ก็จะเป็นการเล่นสัมผัสพยัญชนะ หนูบอกว่าสัมผัสอักษรเหมือนเมื่อกี้เลย บอ บัม ยอมอยู่ยอม มอด มวย ก็คือมอม้าเหมือนกัน เปลี่ยนปลอม ใช้ปลอปลาเหมือนกัน ทูลทัดใช้ปลอปลาเหมือนกัน ท่านทิ้งก็ใช้ ทูลทัด ขอโทษลูกทอทหาร ท่านทิ้งก็ใช้ทอทหารเหมือนกัน จะเรียกว่าการเล่นสัมผัสพยัญชนะนะคะ เนี่ยเขาเขียนว่าอะไร ตัวอย่างโคลงบทประพันธ์ข้างต้นมีการใช้ศิลปะการประพันธ์ที่แตกต่างไปจากโคลงพระสุริโยไทยขาดคอช้าง โคลงภาพพระราชพงศาวดารเรื่องพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิต ใช้โคลงสี่สุภาพเพียง4บท แต่มีการดำเนินเรื่องได้อย่างสั้นกระทัดรัด สมบูรณ์ต่อเนื่องกันตามลำดับเหตุการณ์ โคลงแค่หนึ่งบท แค่หนึ่งบท ก็สามารถทำให้เห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ถึง4เหตุการณ์ด้วยกันนั่นเองนะคะ อันนี้ครูไม่ต้องอธิบายหรือว่าแปลความหมายเพิ่มเติมนะ เพราะว่าหนูได้เรียนไปในเรื่องของเนื้อหาแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ให้ถอดคำประพันธ์นะคะ หลายคนก็ส่งกันเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ก็การดำเนินเรื่องที่สั้นกระทัดรัดใช้คำน้อยแต่กินความมากเหมือนเดิม เหตุการณ์ที่ 1 ถ้านักเรียนเปิดบทประพันธ์ดูนะคะ ในโคลงสี่สุภาพของเรื่องโคลงภาพพระราชพงศาวดาร เหตุการณ์ที่ 1 สมเด็จพระเจ้าเสือโปรดพระราชทานอภัยโทษให้ เหตุการณ์ที่ 2 พันท้ายนรสิงห์ไม่ยินยอม เหตุการณ์ที่ 3 สมเด็จพระเจ้าเสือมีพระราชดำรัสสั่งให้ฝีพายปั้นดินเป็นรูปตัวแทนพันท้ายนรสิงห์ขึ้น และสั่งให้ตัดหัวรูปดินนั้นแทนนะคะ เหตุการณ์ที่ 4 พันท้ายนรสิงห์กราบบังคมทูลวิงวอน ขออย่าให้พระเจ้าเสือละเมิดพระราช กำหนด เพราะเกรงผู้คนจะครหาติเตียนได้ ก็คือเห็นไหม มีแค่4เหตุการณ์หรือว่าโคลง4บท ก็สามารถเข้าใจแล้วอะว่า พระเจ้าเสือก็อภัยโทษให้ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตามที่ครูเล่าไป4เหตุการณ์ เห็นไหม ใช้คำน้อยแต่กินความมาก ไม่ต้องแต่งให้เว่นเวอร์นะคะ จบไปแล้วในเรื่องของคุณค่าด้านวรรณศิลป์ ต่อไปคุณค่าด้านสังคมนะคะ วรรณคดีทุกเรื่องจะ สะท้อนสังคมของเรานะคะ สังคมไทยในสมัยอดีต อาจจะนำมาสู่สังคมไทยในสมัยปัจจุบันก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องราวปัจจุบัน แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของอดีตว่าแบบ ที่กวีแต่งขึ้นมาเนี่ย อาจจะสะท้อนสังคมว่าสังคมในสมัยนั้นกำลังเป็นแบบนั้นอยู่ เขาก็เลย เอาเรื่องมาเขียนขึ้นแบบสะท้อนสังคมนะคะ เนื้อหาในโคลงภาพพระราชพงศาวดารสอดแทรกคุณธรรมมากมาย ผ่านการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดต่อประเทศชาติของบรรพบุรุษไทยในอดีต ไปสู่เยาวชนไทยในปัจจุบัน เพื่อปลูกฝังจิตสำนึก ความรักชาติ กตัญญู ต่อแผ่นดิน ความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และการยกย่องบุคคลที่เสียสละเพื่อส่วนรวม และชาติบ้านเมืองสืบต่อไปยังรุ่นสู่รุ่นนะคะ นี่มันจะมีเรื่องพันท้ายนรสิงห์ นะคะ ถ้าเรียนจะไปดูในเรื่องพันท้ายนรสิงห์ในนี้ก็ได้นะ ไปดูจะได้เห็นภาพ พอนักเรียนอ่านแล้วหนูก็ไปดูเรื่องราวตอนพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตก็ได้นะคะ เรื่องนี้สนุกมากครูดูแล้ว แล้วก็พระสุริโยไทยก็จะเป็นหนังสุริโยไทยใน YouTube มีนะคะ ต่อไปคุณธรรมด้านความกล้าหาญเสียสละเพื่อประเทศชาติและความจงรักภักดี พระสุริโยไทยทรงมี เขาบอกว่ามามนัสกตเวที ยิ่งล้ำ ก็คือทรงมีความกตัญญูกตเวทีเป็นเลิศ ทั้งต่อพระราชสามีก็คือสามีนะคะ ตามหน้าที่ภรรยาที่ดีควรทำ แล้วก็ต่อพระมหากษัตริย์ในฐานะข้าแผ่นดินนะคะ เขาเนี่ย พระสุริโยไทยก็ยอมเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดิน นับว่าเป็นแบบอย่างของความรักชาติและความเสียสละที่คนไทยพึงตระหนักและจดจำยึดถือเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนะคะ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยก็ควรมีความเสียสละนะคะ เสียสละจงรักภักดีนะคะ นงครานองค์เอกแก้วกษัตรี มารมนัสกตเวทียิ่งล้ำ เกงพระราชสามีมาลายพระชนเฮย ขับคเชนเข็นค้ำสะอึกสู้ดัสกร คเชนคืออะไร ช้างนั่นเองเนี่ย ช้างนะคะ ผู้มีปลอบกลับตั้งขอบรรลัยพ่อ จำสั่งเพชฌฆาตฟันฟาดกล่าว ไม่ไหวแล้วนะคะ อันนี้ครู <coughs> วอร์มเสียงนิดนึงนะคะ อ่านเป็นร้อยแก้วธรรมดาดีกว่า เขาบอกว่าอันที่สองคุณธรรมด้านความซื่อสัตย์รับผิดชอบต่อหน้าที่และรักษากฎระเบียบอย่างเคร่งครัด พันท้ายนรสิงห์เป็นแบบอย่างของข้าราชสำนักที่มีความรับผิดชอบ แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดี และเขาก็มีความซื่อสัตย์ความกตัญญูต่อพระเจ้าแผ่นดิน ยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย และพระเกียรติยศของสมเด็จพระเจ้าเสือเพื่อไม่ให้ผู้คน นินทาได้นะคะ หรือว่าดูหมิ่นพระองค์ได้ในภายภาคหน้า เพราะว่า เมื่อทำผิด ก็ต้องยอมรับผิดไม่มีการเป็นลูกรักหรืออะไรเงี้ยนะคะ และเพื่อรักษาราช ประเพณีสืบต่อไป สมเด็จพระเจ้าเสือจึงจำต้องโปรดให้ประหารชีวิต และทรงให้ตั้งศาลเพียงตาขึ้นมาเพื่อที่จะสืบเกียรติคุณพันท้ายนรสิงห์ไว้สืบไปนะคะ ดังบทประพันธ์ที่ว่า อ่านไปพร้อมกันนะครูเสียง เริ่มแหบละ 1 2 3 ภูมีปลอบกลับตั้งขอบรรลัยพ่อ จำสั่งเพชฌฆาตฟันฟาดกล่าว โขนเรือกับหัวพันเส้นที่ศาลแล ศาลสืบกิตติคุณเขาคติไว้ในสยาม ต่อไป บุเรงนองนามราชเจ้าจอมรามันเฮย ยกพยุหะแสนยายิ่งแกล้ว มอนม่านประมวลมา30 หมื่นแฮ ถึงอยุธเยศแล้วหยุดใกล้นครา ก็แสดงให้เห็นสภาพ เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ก็คือการทำสงครามในอดีต ที่ยกกำลังพลจำนวนมากมาต่อสู้กัน แล้วก็แม่ทัพทั้งสองฝ่ายต่างเป็นผู้นำในการออกรบด้วยความกล้าหาญนั่นเองนะคะ ซึ่งสงครามที่กล่าวในบทประพันธ์ข้างต้นก็คือสงครามยุทธหัตถี นะคะ ต่อมาจะมาสรุปข้อคิดที่ได้รับนะคะ เขาบอกว่าไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถกตัญญูต่อประเทศชาติได้เห็นไหม พระสุริโยไทยที่ไป ขาดคอช้างที่ไปสู้รบนะคะ ก็เขาก็ ทำเพื่อประเทศชาตินั่นเองนะคะ แม้ว่าพระสุริโยไทยจะเป็นผู้หญิงนะคะ อันที่สองความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีนะคะ เมื่อเรา เกิดมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องกตัญญูต่อพ่อแม่หรือว่ากตัญญูต่อชาติบ้านเมืองถึงจะอยู่ร่วมกันได้นะคะ พ่อแม่เลี้ยงดูเรามาอะไรเงี้ยเราก็ต้องตอบแทนท่านหรือว่ามีความกตัญญูอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ต่อไปความสามัคคีและความกล้าหาญของคนในชาติ ย่อมนำพาให้ประเทศผ่านพ้นภัยสงครามด้วยดีนะคะ ถ้าแบบคนในชาติไม่กล้าหาญหรือว่าไม่ร่วมมือกันประเทศเราก็จะล่มจม แล้วก็ เหมือนในเรื่องก็ประเทศไทยไม่สามารถชนะได้ ถ้าไม่มีความสามัคคี หรือว่าไม่มีความกล้าหาญของคนนะคะ ถ้าต่างคนต่างยอมแพ้ก็จะไม่สามารถชนะสงครามอะไรได้เลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น เรือที่ พันท้ายนรสิงห์นะคะ ที่เขานั่งไปในสมัยก่อนนะคะ วันนี้ครูก็จะสอนแค่นี้ในเรื่องของคุณค่า ด้านอะไรบ้าง ด้าน วรรณศิลป์กับคุณค่าด้านสังคม2อย่างนะคะ ก็ ให้นักเรียนไปอ่านทบทวนอีกรอบนึง ครูก็จะส่ง PowerPoint ให้ในกลุ่ม Facebook หรือว่ากลุ่ม LINE ให้นักเรียนติดตามดีๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ